กราบนมัสการพระอาจารย์สวัสดีเรียนนักศึกษาพระบาลีชั้นประโยคหก บาลีศึกษาหกด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ สมันตปาสาธิกาหน้าสองร้อยห้าสิบห้านะครับ อี พี นี้คือ อี พี สุดท้ายของจีวรขันธกะนะครับมีทั้งประโยคยากประโยคง่าย เริ่มตั้งแต่อุภโตสังคสะเทติ ในคำว่าอุภโตสังคสะเทตินี้พึงทราบวินิจฉัยดังต่อไปนี้ เมื่อ ทายกกล่าวว่าข้าพเจ้าถวายแก่สงฆ์สองฝ่าย หรือกล่าวว่า ขอถวายสองส่วน ขอถวายสงฆ์สองส่วน ขอถวายสงฆ์สองกลุ่ม ขอถวายภิกษุสงฆ์และภิกษุณีสงฆ์ ประโยคลักษณะนะครับ จีวรนั้นชื่อว่าได้ถวายสงฆ์สองฝ่ายเหมือนกัน จะต้องแปลเต็มๆอย่างนี้นะ คือแต่แปลนามให้เต็มครับ ถ้าที่ท่านละไว้เราก็ควรจะแปลให้เต็ม แต่ว่าขึ้นประธานอ่ะครั้งแรกต้องขึ้นนะอย่างธรรมิเนี่ย ต้องขึ้นแต่ว่าคราวหลังนั้นอาจจะละประธานอาหังไปก็ได้นะ สองบทว่า อุปัฏฐังอุปัฏฐังทาตพัง ควรแบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกัน แล้วถวายหนึ่งส่วน กระทำสองส่วนให้เสมอกันแล้วถวาย หนึ่งส่วน ก็แปลว่าควรแบ่งสองส่วนเท่าๆกันแล้วถวายหนึ่งส่วนกัตวานี่ก็แปลว่าถวายนะ เออก็แปลว่าแบ่งครับแบ่ง เมื่อทายกพูดว่า ข้าพเจ้าถวายแก่สงฆ์ สงฆ์สองฝ่ายด้วยแก่ท่านด้วย ถ้ามีภิกษุสิบรูป และภิกษุณีสิบรูป ควรแบ่งเป็นยี่สิบเอ็ดส่วน แล้วถวายบุคคลหนึ่งส่วนภิกษุณีสงฆ์สิบส่วนภิกษุณีอาภิกษุสงฆ์สิบส่วนภิกษุณีสงฆ์สิบส่วน ภิกษุที่ได้ส่วนเฉพาะบุคคลแล้วจะถือเอาตามลำดับพรรษาของตน แม้จากสงฆ์ก็ได้ แม้จากสงฆ์ก็ได้ เพราะอะไร เพราะจัดเธอเข้าไว้ด้วยอุภโตสังฆศัพท์ แม้ในจีวรที่ทายกกล่าวว่า ข้าพเจ้า ขอถวายสงฆ์สองส่วนและพระเจดีย์ก็มีนัยนี้เช่นกัน แต่ในคำว่า ขึ้นมานะครับอุภโตสงฺฆสฺสจะเจติยัสสะจะธรรมินี้ตัวนี้ขึ้นมาอิทะนิยกมา ไม่มีส่วนที่ถึงพระเจดีย์จากสงฆ์เลย มีแต่ส่วนที่เท่า ที่เท่ากับส่วนที่ถึงบุคคลเดียวเท่านั้น อาหังเนี่ยเราไม่ควรจะแปลว่าข้าพเจ้านะผมก็เผลอแปลไปหลายที่แล้วข้าพเจ้า จริงๆเห็นประเด็นเรื่องเก่าก็แปลว่าโยมนะ แต่ว่าจะแปลว่าผมก็ได้นี่ไม่รู้เป็นผู้ชายหรือเปล่าทายกทายิกาเนี่ย นะถ้าว่าข้าพเจ้าก็เป็นคำกลางๆแล้วก็เป็นการแปลหนังสือก็ไม่น่าเป็นไรไม่ได้พูดแบบ ต่อหน้านะ แต่จะว่ากับผมหรือดิฉันนี่ก็ไม่รู้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิง นะ ขึ้นอาหังเนี่ย จะว่าโยม คำว่าโยมเนี่ยก็มีเล่มเก่าเขาก็แปลอาหังว่าโยมเหมือนกัน เรียกตัวเองว่าโยมแต่จริงๆตัวเองนั่นน่ะไม่ควรจะเรียกตัวเองว่าโยมนะ โยมนั่นน่ะเป็นคำที่พระจะต้องเรียกกับเราพระเรียกเราว่าโยมแล้วเราก็ยังเรียกตัวเองว่าโยมอีกนะเหมือนเราสอนพระนะสอนให้เรียกเราว่าโยมไงเหมือนเราสอนลูกอ่ะเรียกแม่สิลูกเรียกพ่อสิลูกอย่างเงี้ยครับเป็นลักษณะแบบนั้นนะถ้าไม่ได้คิดมากก็ไม่เป็นไร อ่ะหนึ่งเมื่อทายกกล่าวว่า ขอถวายสงฆ์สองฝ่าย ท่านและเจดีย์ควรแบ่งเป็นยี่สิบสองส่วนถวายภิกษุสิบส่วนภิกษุณีสิบส่วนบุคคลหนึ่งส่วนพระเจดีย์หนึ่งส่วน บรรดาบุคคลและพระเจดีย์นั้นบุคคลถือเอาตามลำดับพรรษาของตนแม้จากสงฆ์ก็ได้อีก ประโยคซ้ำกันนะมีปุณณะเนี่ย พระเจดีย์ได้หนึ่งส่วนเท่านั้นตรงนี้นะ อันหนึ่งเมื่อทายกกล่าวว่า ขอถวายภิกษุสงฆ์กับภิกษุณีไม่ควรแบ่งถวายควรนับภิกษุและภิกษุณีถวาย อันหนึ่งเมื่อทายกกล่าวว่า ขอถวายภิกษุขอถวายภิกษุสงฆ์ภิกษุณีและท่านบุคคลไม่ได้อีกส่วนต่างหากได้เฉพาะส่วนเดียวจากลำดับที่ถึงเท่านั้น เพราะอะไร เพราะ จัดบุคคลเข้าไว้ด้วยภิกขุสังฆศัพท์ เพราะแม้เมื่อทายกกล่าวว่า ขอถวายภิกษุสงฆ์ภิกษุณีท่านและพระเจดีย์ พระเจดีย์ได้ส่วนเท่าบุคคลเดียว บุคคลไม่ได้อีกส่วนต่างหาก ฉะนั้น ควรถวายพระเจดีย์หนึ่งส่วน แล้วนับภิกษุภิกษุณีแบ่งส่วนที่เหลือกัน แม้เมื่อทายกกล่าวว่า ขอถวายภิกษุกับภิกษุณี ถวายแก่เนี่ยนะก็ไม่ได้ใส่แก่จะใส่แก่ก็ได้นะขอถวายแก่ภิกษุณี ภิกษุกับและภิกษุณีก็ไม่ควรแบ่งถวาย ส่วนแบ่งที่เหลือกันในท่ามกลางส่วนแบ่งที่เหลือกัน แม้เมื่อทายกกล่าวว่าขอถวาย แก่ภิกษุกับภิกษุณีที่ก็ไม่ควรแบ่งถวายควรแบ่งตามจำนวนบุคคลเท่านั้น แม้เมื่อทายกกล่าวอย่างนี้ว่า ขอถวายแก่ภิกษุภิกษุณีและท่านขอถวายแก่ภิกษุภิกษุณีและพระเจดีย์ขอถวายแก่ภิกษุภิกษุณีและท่านอาท่านและพระเจดีย์พระเจดีย์ได้ส่วนเดียวบุคคลไม่มีอีกส่วนต่างหาก ควรนับภิกษุกับภิกษุณีนั่นแหละแบ่งกันเถิด ก็ซ้ำๆกันนะ ก็ควรอธิบายในเริ่มต้น ควรอธิบายในเริ่มต้น ควรประกอบที่หรือเปล่า อธิบายอยู่ตรงไหนหรือมันเป็น มีแต่วุเตนะ ก็ควรอธิบายในเริ่มต้นจากภิกษุณีสงฆ์ก็ได้ ในเริ่มต้นจากภิกษุณีสงฆ์ก็ได้ ภิกษุณีสงฆ์เป็นต้นนี้หรือเปล่า เหมือนที่ข้าพเจ้าได้อธิบายในไว้เริ่มต้นจากภิกษุสงฆ์ เมื่อทายกกล่าวว่าขอถวายภิกษุสงฆ์และท่าน บุคคลไม่ได้ส่วนหนึ่งต่างหากควรถือเอาตามลำดับพรรษาเท่านั้น ควรถือเอาตามลำดับพรรษาเท่านั้น อุเตเยอะจัง คนถือเอาตามลำดับพรรษาอยู่ไหนเอ่ย ฉะนั้นไปที่ตัดสมาใหม่ หาไม่เจอ ฉะนั้นอยู่ไหนเอ่ย ตัดสมา ถามว่าแม้เมื่อก่อน ปุเพเมื่อกี้มั้ง ประโยคมันซ้ำๆกัน เป็นปุเพแป๊บๆ นี่มั้ง แม้เมื่อก่อนทายกถวายทานสงฆ์สองฝ่าย มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขโอเคตรงนี้ถูกแล้ว ขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้นี้ก็ บาลีมันก็ไม่ยากนะปฏิวิงโสนี่ก็ส่วน ไม่มียากนะวุตเตหลายครั้งจังก็แปลเหมือนที่แปลมานะครับ กระทำภิกษุณีสงฆ์ให้เป็นต้นเนี่ยโยเชตพังเนี่ยเหมือนโยเชตพังนี่แปลว่าอธิบายหรือเปล่า ตัวนี้ครับ ควรประกอบเนื้อความอย่างนี้นี่แหละอ๋อนี่แปลว่าประกอบเนื้อความอย่างนี้นี่แหละเริ่มต้นจากภิกษุณีสงฆ์ก็ได้แปลว่าเริ่มต้นจากภิกษุณีสงฆ์ก็ได้ไม่ใช่อธิบายนะ โอเค พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับนั่งตรงกลาง ประทับนั่งตรงกลางเนี่ยนะ ภิกษุนั่งด้านขวา ภิกษุณีนั่งด้านซ้าย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรง ทรงเป็นพระสังฆเถระแห่งสงฆ์สองฝ่าย เป็นพระสังฆเถระเลยนะเอาใช้แบบนี้นะสังฆเถโลเป็นพระสังฆเถระ ไม่ค่อยเจอนะศัพท์อย่างนี้ เป็นพระเถระ <laughs> ในสงฆ์นะพระผู้มีพระภาคเป็นพระเถระในสงฆ์ ไม่ค่อยเจอเนื้อความแบบนี้นะ ทรงเป็นพระสังฆเถระแห่งสงฆ์สองฝ่าย ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงใช้สอยปัจจัยที่พระองค์ได้เองบ้าง รับสั่งให้ถวายภิกษุบ้าง แต่ปัจจุบันนี้คนที่ฉลาดตั้งพระปฏิมาหรือพระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วถวายทานสงฆ์สองฝ่ายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ควรปฏิบัติอย่างไรในของเคี้ยวและของกินที่เขาตั้งบาตรบนเชิงรองเอาไว้ ข้างหน้าพระปฏิมาหรือพระเจดีย์ ถวายทักษิโณทกแล้ว ถวายทักษิโณทกแล้ว ถวายลงในบาตรนั้นว่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอถวายแด่พระพุทธเจ้า ในบิณฑบาตและมาลัยของหอมเป็นต้น ที่นำที่เขานำมาถวาย ที่เขานำมาถวายแล้วถวายว่าข้าพเจ้าถวายของนี้แด่พระเจดีย์ ตอบว่าอันดับแรกควรยกมาลัยและของหอมเป็นต้นไปวางไว้ที่พระเจดีย์ วางไว้ที่พระเจดีย์อันนี้นะอันนี้คือคำตอบ ควรใช้ผ้าทำเป็นธงแผ่นผ้า ควรใช้น้ำมันตามประทีปส่วนบิณฑบาตน้ำผึ้งและน้ำอ้อยเป็นต้นควรถวายบรรพชิต หรือให้คฤหัสถ์ที่เป็นเจ้าหน้าที่ดูแล ดูแลพระเจดีย์เป็นประจำเมื่อไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลเป็นประจำ ควรตั้งไว้ เหมือนพัดที่ตนเองนำมาทำวัด ฉัน นำมาทำวัดฉัน เมื่อเวลากับชั้นชิด ใกล้เข้ามานะอุปกัตเถกาเล เมื่อเวลากระชั้นชิดหรือว่าใกล้เข้ามาแม้ฉันก่อนจึงทำวัดภายหลังก็ควรเช่นกัน ก็เมื่อทายกกล่าวว่าขอถวายอขอท่านจงนำมาลัยและของหอมเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งนี้ไปบูชาเจดีย์ แม้จะไกลก็ควรนำไปบูชา แม้เมื่อทายกกล่าวว่าขอท่านได้โปรดนำไปถวายภิกษุสงฆ์ก็ควรนำไปถวาย ก็ถ้าเมื่อภิกษุกล่าวว่าอาตมาจะเที่ยวบิณฑบาตที่หอฉันมีภิกษุพวกเธอจะนำไป มีภิกษุพวกเธอจะนำไป ทายกกล่าวว่าพระคุณเจ้าโยมถวายท่านนั่นแหละก็ควรฉัน ก็ถ้าเมื่อภิกษุตั้งใจว่าจะถวายภิกษุสงฆ์ กำลังนำไปเวลากระชั้นชิดในระหว่างก็ควรแจกตนเองฉัน ควรแจกแล้วก็ตนเองฉัน ต่อไปเรื่องการถวายสงฆ์ที่จำพรรษา หลายบทว่าวัดสัง วุฒสังคสะเทติ ทายกเข้าไปวัดถวาย ว่าขอถวายจีวรนี้ให้สงฆ์ที่จำพรรษา หลายบทว่ายาวติกาภิกขุตัสมิง เปวุฒา ภิกษุที่จำพรรษาต้นไม่ขาดพรรษาควรแบ่งกัน จำพรรษาต้นนะปุริมาวัดสังวุฒา จีวรนั้นไม่ถึงภิกษุอื่นๆ เมื่อมีผู้รับแทน ก็ควรถวายแม้ภิกษุที่ปลีกตัวไปที่อื่นจนถึงกฐินดอก จนถึงกฐินดอกตรงนี้นะ ยาวกฐินัสสะอัปภารา เอ่อเล่มขาวก็แปลว่าลือกฐินนะลือกฐินอันนี้เรียกว่ากฐินดอก พระอาจารย์ที่เข้าใจลักษณะกล่าวว่า ก็แลเมื่อยังไม่ได้กรานกฐินจีวรที่เขาบอกถวายอย่างนั้นภายในฤดูหนาวจะถึงแม้ ภิกษุที่จำพรรษาหลัง ปัจฉิมวัดสังวุฒานังนะแม้ภิกษุที่จำพรรษาหลัง ส่วนในอรรถกถา ท่านไม่ได้วิจารณ์ข้อนี้ไว้ อันนี้แปลตรงตัวเลยนะวิจารณ์ ก็ถ้าทายกอยู่นอกอุปจารสีมากล่าวว่า เราถวายข้าพเจ้าขอถวายสงฆ์ที่จำพรรษา จีวรนั้นทั่วถึงภิกษุที่มาถึงทุกรูปหรือจะแปลว่าโยมก็ได้แต่แปลตามเล่มเก่าก็ว่าโยมนะ แต่ว่าข้าพเจ้ามันก็แลพูดกับพระพระแล้วเราเราเป็นโยมไปพูดกับข้าพเจ้าเนี่ยเหมือนยกตนข่มท่านเนาะถ้าพูดว่ากับผม ก็ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะนะก็ ไม่ได้หรือจะพูดเป็นตัวแทนกับผมก็ยังดีกว่าข้าพเจ้านะแต่ว่าเราก็ไม่ดีแต่ว่าเล่มเก่าเขาแปลว่าโยมนะอาหังโยม โยมขอถวายสงฆ์ที่จำพรรษาจีวรนั้นทั่วถึงภิกษุที่มาถึงทุกรูป ถ้าทายกกล่าวว่าอัฏฐะเนี่ยมันจะแปลว่าท่าตลอดเลยนะเหมือนสเจอะไรอย่างนั้นนะ วางไว้ต้นประโยคได้นะสเจแทนแทนสเจขอถวายสงฆ์ที่จำพรรษา ในวัดโน้น จีวรนั้น ก็ทั่วถึงเฉพาะภิกษุที่จำพรรษาวัดนั้นเท่านั้นจนถึงกฐินดอก ก็ถ้าทายกกล่าวอย่างนั้นตั้งแต่วันแรกของฤดูร้อนไป จีวรนั้นก็ทั่วถึงภิกษุทุกรูปที่อยู่พร้อมหน้ากัน ในวัดนั้น เพราะอะไรเพราะ จีวรนั้นเกิดหลังสมัย เมื่อทายกกล่าวว่าขอถวายภิกษุที่จำพรรษาในพรรษานั้นเท่านั้น ภิกษุที่ขาดพรรษาไม่ได้ ได้เฉพาะภิกษุที่จำพรรษาเท่านั้น ส่วนในจีวรมาส เมื่อทายกถวายว่า โยมขอถวายภิกษุถวายแก่ภิกษุที่จำพรรษาจีวรนั้นทั่วถึงภิกษุที่เข้าพรรษาหลังเท่านั้น ไม่ถึงภิกษุที่เข้าที่เข้าพรรษาต้น และขาดพรรษา ตั้งแต่จีวรมาสไปจนถึง วันสุดท้ายของฤดูหนาว เมื่อทายกกล่าวว่าโยมขอถวาย ผ้าจำนำพรรษาวัดสาวาสียังเนี่ยนะ ผ้าจำนำพรรษา กฐินจะได้กรานหรือไม่ก็ตาม จีวรนั้นก็ถึงเฉพาะภิกษุที่จำพรรษามาแล้วเท่านั้น อันหนึ่งเมื่อทายกกล่าวตั้งแต่วันแรกของฤดูร้อนไป ควรยกมาติกาขึ้นว่า สำหรับการเข้าพรรษาที่ผ่านมาผ่านไปแล้วห้าเดือน หลังจากสี่เดือนผ่านไปแล้ว ก็จะเข้าพรรษาหน้า ท่านถวายสงฆ์ที่จำพรรษาไหน ตรงนี้นะ ถ้าทายกกล่าวว่าขอถวายภิกษุที่จำพรรษามาแล้ว จีวรนั้นก็ถึงเฉพาะภิกษุที่อยู่อยู่ตลอดภายในพรรษา เท่านั้น ภิกษุที่ชอบพอกัน สภาวาเนี่ยนะ จะรับแทนแม้ภิกษุที่ปลีกตัวไปในที่อื่นก็ได้ ถ้าทายกกล่าวว่าขอถวายแก่ภิกษุที่จำพรรษาหน้า ควรเก็บผ้านั้นไว้ถือเอาวันเข้าพรรษา ถือเอาวันเข้าพรรษาถือเอาในวันเข้าพรรษาแหละ วัดสูปนายิกะทิวเสนะ ถ้าเมื่อภิกษุกล่าวว่าที่อยู่คุ้มครองไม่ได้วิหารโรอาคุตโต มีโจรภัยไม่อาจจะเก็บไว้หรือถือเที่ยวไปได้เขาจึงกล่าวว่าขอถวายภิกษุที่อยู่พร้อมกันแล้วควรแบ่งกันถือเอา ถ้าทายกกล่าวว่า พระคุณเจ้าโยมขอถวายผ้าที่ไม่ได้ถวายภิกษุที่จำพรรษาในพรรษาที่สามจากพรรษานี้ไปจีวรนั้นก็ถึงภิกษุที่จำพรรษาภายในพรรษานั้นเนี่ยก็แปลว่าโยมแล้วนะอาหารเนี่ย เราก็ต้องยอมโยมไปด้วยนะ ดีกว่าข้าพเจ้านะครับ ถ้าภิกษุเหล่านั้นปลีกตัวไปที่อื่น ภิกษุอื่นที่คุ้นเคยกันจะรับแทนก็ควรถวาย ถ้าเหลืออยู่รูปเดียวเท่านั้น ที่เหลือมรณภาพกันหมดจีวรทุกผืนก็ถึงภิกษุรูปเดียวเท่านั้น ถ้าไม่มีแม้รูปเดียวจีวรนั้นก็ตกเป็นของสงฆ์จีวรนั้นภิกษุที่พร้อมหน้ากันควรแบ่งกัน อาทิสเทติตรงนี้ก็คือ เรื่องการถวายเจาะจง สองบทว่าอาทิสเทติได้แก่ทายกเจาะจงอาทิอาทิ อาทิสิตวานนะ อายกเจาะจงคือกำหนดถวาย ในคำว่ายาคุยายาคุ ยาเป็นต้น มีใจความ ดังนี้ ทายกเจาะจงถวายข้าวต้มเปแล้วก็แปลว่าละนะ หรือในเภสัช อาทิสะจริงๆมันเป็นอุทิสะก็ได้นะอุทิสะเจาะจงเหมือนกัน ในคำว่า มีโยชนาดังนี้ อ๋อนี่โยชนาตัตระนี่นะ ในคำว่ายาคุยาเป็นต้นนั้นมีโยชนาดังนี้นะ โยชนาในแทนอัตโถ โยชนาก็แปลว่าการประกอบคำมีการประกอบคำ ประกอบเนื้อความอะไรอย่างเงี้ย ทายกนิมนต์ภิกษุรับข้าวต้มประจำวันนี้ หรือประจำวันพรุ่งนี้แล้วถวายข้าวต้มพวกเธอที่เข้าไปเรือน พอถวายข้าวต้มเสร็จแล้ว ครั้นเนี่ยนะ ครั้นถวายข้าวต้มเสร็จแล้ว เมื่อภิกษุฉันข้าวต้มแล้วเขาจึงถวายว่า ขอถวายจีวรนี้แด่พระคุณเจ้าที่ฉันข้าวต้มข้าพเจ้าข้าวต้มของข้าพเจ้า เนี่ยก็มีข้าพเจ้าเลยนะเดี๋ยวก็โยมเดี๋ยวก็ข้าพเจ้า ของโยมก็ได้นะ จีวรก็ถึงเฉพาะภิกษุที่รับนิมนต์ฉันก็ต้มเท่านั้น แต่จีวรไม่ถึงภิกษุที่ผ่านไปทางประตูเรือนหรือที่เข้าไปเรือนด้วยภิกษาจรวัตร จึงได้ข้าวต้มภิกษุที่คนนำบาตรมาจากหอฉันแล้วนำข้าวต้มไปถวายหรือภิกษุที่พระเถระส่งข้าวต้มไปถวาย ดูตามศัพท์นะศัพท์ไม่ยากหรอกครับ แต่ถ้าภิกษุ แม้อื่น กับภิกษุที่รับนิมนต์มากันหลายรูปนั่งเต็มภายในเรือนและนอกเรือน ในเรือนและนอกเรือน ถ้าทายกกล่าวอย่างนี้ว่าพระคุณเจ้าจะได้รับนิมนต์มาหรือไม่ก็ตามผ้าเหล่านี้จงเป็นของพระคุณเจ้าที่โยมถวายข้าวต้มทุกรูปเถิด จีวร เหล่านั้นก็ถึงทุกรูป แต่ถ้าแต่ไม่ถึงภิกษุที่ได้ข้าวต้มจากมือพระเถระ ถ้าเขากล่าวว่าจีวรเหล่านี้จงเป็นของพระคุณเจ้าที่ฉันข้าวต้มของโยมทุกรูปจีวรเหล่านั้นก็ถึงทุกรูป แม้ในข้าวสวยและของเคี้ยวก็มีนัยยะนี้เช่นกัน บทว่าจีวเรวา ความว่าถ้าทายก ที่เคยนิมนต์ภิกษุให้จำพรรษาแล้วถวายจีวรภิกษุ นิมนต์ภิกษุฉันเสร็จแล้วแม้เคยกล่าวไว้ว่าจีวรนี้หรือเนยใสน้ำผึ้งและน้ำอ้อยเป็นต้นจงเป็นของพระคุณเจ้าที่โยมเคยถวายจีวรเท่านั้นทุกอย่างก็ถึงเฉพาะภิกษุเหล่านั้นเท่านั้น ไม่ยากนะครับศัพท์ง่ายๆเสนาสเนวานาบทว่าเสนาสเนวาความว่าเมื่อทายกกล่าวว่าจีวรนี้จงเป็นของพระคุณเจ้าผู้อยู่วิหารหรือบริเวณที่โยมสร้างถวาย จีวรนั้นก็เป็นของเธอเท่านั้น บทว่าเภสัชเชวา เมื่อทายกกล่าวว่า ขอถวายเภสัชมีเนยใสเป็นต้นแก่พระเถระทุกเวลาผ้านี้จงเป็นของพระเถระผู้ได้เภสัชนั้นเท่านั้นจีวรนั้นก็เป็นของพระเถระนั้นเท่านั้น ต่อไปก็เรื่องการถวายบุคคล บุคคลนี้ก็หมายถึงสงฆ์นะนะไม่หมายถึงภิกษุภิกษุ แต่ละรูปแต่ละรูป สองบทว่าปุคคลสะเทติความว่าทายกถวายลับหลังอย่างนี้ว่า ขอถวายจีวรผืนนี้ให้ท่านชื่ออย่างนี้หรือวางไว้แทบเท้าถวายต่อหน้าอย่างนี้ว่าพระคุณเจ้าโยมขอถวายจีวรผืนนี้ให้แก่ท่าน ศัพท์ไม่ยากนะครับ ถ้าทายกกล่าวอย่างนี้ว่า ขอถวายจีวรผืนนี้ให้ท่านและอันเตวาสิกของท่านจีวรนั้นก็ถึง พระเถระและอันเตวาสิก จีวรนั้นถึงแม้ภิกษุที่มาเรียนอุเทศอุเทศและ และเรียนแล้วกลับ และเรียนแล้วกลับ เมื่อทายกกล่าวว่าขอถวายภิกษุที่เที่ยวไปกับท่านเป็นประจำจีวรนั้นก็ถึงอุเทสันเตวาสิก ทุกรูป ที่ทำวัดเรียนอุเทศและปริปุจฉาเป็นต้นเที่ยวไป ในบทว่าปุคคลสะเทตินี้ มีวินิจฉัยเพียงเท่านี้ คำที่เหลือ ทุกแห่งชัดเจนแล้วทั้งนั้น จบ จีวรขันธกะ คำว่าแค่แค่เนี่ยแค่นี้นะเพียงนี้นะควรจะแปลว่าเพียงนี้ดีกว่า หนังสือเห็นแปลว่าแค่นี้แค่นี้มันเป็นคำพูดนะ มันไม่ใช่คำสากลไม่ใช่คำเขียนนะแค่นี้แค่นี้นะมันเป็นคำเหมือนว่าเป็นคำไม่ค่อยเพราะเป็นคำชาวบ้านนะ เวลาเราเขียนควรจะให้มันเป็นคำสากลเนาะคำที่เขาใช้เขียนนะคำที่เขาใช้เขียนสื่อสารนะ ให้มันเป็นสาธารณะนะแต่คำไหนที่มันเป็นคำที่ชาวบ้านเขาใช้โดยตรงอ่ะมันไม่ใช่ภาษาเขียนหรือว่าเป็นภาษาไม่สุภาพอย่างเงี้ยเราก็อย่าไปเขียนอย่ามาแปลนะครับบางทีท่านก็อยากจะแปลให้มันเป็น ให้มันแบบออกชาวบ้านเข้าใจอย่างเงี้ยนะก็แปลให้เป็นไทยชัดเจนอะไรนั่นนะบางทีเราต้องเลี่ยงนะเลี่ยงคำที่ไม่ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้เป็นภาษาทางราชการอ่ะเราต้องหลีกเลี่ยงนะเราต้องใช้คำที่มันเป็นภาษาราชการหน่อยนึงนะเพราะมันเป็นคำกลางๆนะเป็นคำที่ คนทั้งสี่ภาคก็เข้าใจอ่ะนะคำว่าแค่แค่แบบนี้เป็นภาษาชาวบ้านนะครับเป็นคำพูดไม่ใช่คำเขียนแต่ฉะนั้นจะมาเขียนในที่สาธารณะเนี่ยก็ไม่ควรนะครับขออนุโมทนาครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ